สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการดูแลเอ่อกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยให้แข็งแรง เพื่อชีวิตที่ดีและยืนยาวขึ้นค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนเป็นรากฐานสำคัญเลยที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยยังใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ลดความเสี่ยงเรื่องหกล้ม แล้วก็โดยรวมๆคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วปัญหาที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือ sarcopenia ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ sarcopenia
มันคือการที่กล้ามเนื้อหายไปตามวัย ซึ่งส่งผลชัดเจนเลยนะคะทำให้เหนื่อยง่ายขึ้น หรือแม้แต่กิจกรรมง่ายๆ อย่างลุกนั่งเนี่ยก็อาจจะลำบาก
ถูกต้องเลยครับ แล้วเออมันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณกล้ามเนื้อที่ลดลงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าคุณภาพการทำงานของกล้ามเนื้อมันก็แย่ลงด้วย ที่เรียกว่า functional sarcopenia นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าข่าวดีก็คือ การดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเนี่ย ประโยชน์มันเยอะมากจริง ๆ นะครับ ช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ลดเสี่ยงโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานโรคหัวใจได้ด้วย
ค่ะ
ช่วยคุมน้ำหนัก เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพจิตมาก ๆ ด้วยครับ ลดซึมเศร้า ลดกังวลได้ เหมือนเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะครับ
ฟังดูเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ งั้นวิธีหลักๆ ที่ข้อมูลส่วนใหญ่แนะนำก็คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือ resistance training ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อาร์ ที นี่แหละครับ คือคำตอบหลัก
ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลบอกว่ามันได้ผลแม้ในคนที่อายุเยอะมากๆ แบบ แปดสิบ ปีขึ้นไปด้วย ซึ่งมันก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆนะคะว่า แก่แล้วกล้ามเนื้อไม่น่าจะสร้างได้แล้ว
ได้ผลดีมากครับ อาร์ ที นี่มีประสิทธิภาพสูงจริง ๆ หลักการก็คือควรจะทำสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เน้นกล้ามเนื้อมัดหลักๆ เริ่มจากเบาๆก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มความหนักขึ้น
ค่ะ แล้วความหนักนี่ประมาณไหนคะ
เอ่อ ตั้งเป้าสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักสูงสุดที่ยกได้ครั้งเดียวหรือ หนึ่ง อาร์ เอ็ม นะครับ แต่จริง ๆ เราไม่ต้องไปทดสอบหา หนึ่ง อาร์ เอ็ม โดยตรงก็ได้นะสำหรับผู้เริ่มต้น
โอ้ค่ะ
ประเมินง่าย ๆ คือ น้ำหนักที่รู้สึกว่าท้าทาย แต่ยังทำได้สัก สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเนื่องกัน นั่นก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็ควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกด้วยนะครับ เช่น เดินเร็ว รวมๆให้ได้สัก ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การฝึกการทรงตัวครับ
การทรงตัวนี่สำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ โดยเฉพาะถ้ามีความเสี่ยงหกล้ม ควรฝึกอย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์เลย เพื่อป้องกันปัญหานี้โดยตรงครับ ถ้าฝึกก็ง่ายๆ เช่น เดินต่อส้นเท้า หรือว่าการลุกยืนจากเก้าอี้บ่อย
แล้วท่า อาร์ ที ที่แนะนำล่ะคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ เน้นท่าที่มันได้ใช้หลาย ๆ ข้อต่อ แล้วก็คล้าย ๆ การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างท่า squats
Squats นี่อาจจะยากไปไหมคะสำหรับบางคน
กล้ามเฉพาะส่วนสวย ๆ อย่างเดียว
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องออกกำลังกายแล้วก็ต้องมีเรื่องโภชนาการด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะโปรตีน
ใช่ครับ โปรตีนนี้สำคัญมาก
เห็นมีประเด็นน่าสนใจเรื่องภาวะดื้อต่อการเสริมสร้าง หรือ anabolic resistance ในผู้สูงอายุด้วย อันนี้คืออะไรคะ
ครับ คือภาวะนี้มันหมายความว่าร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยจะตอบสนองต่อโปรตีนเพื่อเอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ดีเท่าคนหนุ่มสาวครับ ผลก็คือต้องการโปรตีนในปริมาณที่สูงขึ้นเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม
อ๋อ แล้วต้องทานเยอะแค่ไหนคะ
เอ่อโดยทั่วไปแนะนำประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันครับ
โห หนึ่งจุดสอง กรัมเลยเหรอคะ
ครับ อย่างถ้าหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ต้องการประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมต่อวัน ถ้าหนัก หกสิบ กิโลกรัม ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง กรัมต่อวันครับ
ถือว่าเยอะกว่าที่คนทั่วไปเข้าใจพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ปริมาณรวมนะ จังหวะเวลาการทานก็สำคัญด้วย ควรจะแบ่งโปรตีนให้กระจายกระจายทานตลอดวัน
ค่ะ
มีข้อมูลบางส่วนชี้ว่า การเน้นโปรตีนมื้อเช้าอาจจะส่งผลดีต่อมวลกล้ามเนื้อเป็นพิเศษ และก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ การทานโปรตีนสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัม หลังออกกำลังกาย และอาจจะรวมถึงก่อนนอนด้วยครับ เพื่อกระตุ้นการซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ดีที่สุด
อืม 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 ค่ะ และนอกจากโปรตีนมีสารอาหารอื่นที่ต้องเน้นไหมคะ
ก็มีแคลเซียมกับวิตามินดีครับ ที่จำเป็นต่อสุขภาพกระดูก ซึ่งมันทำงานคู่กันไปกับกล้ามเนื้อ แคลเซียมก็ประมาณ พัน ถึง พันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน วิตามินดีก็ หกร้อย ถึง พัน ไอ ยู ต่อวันครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งออกกำลังกายและอาหาร ทีนี้การออกกำลังกายในผู้สูงวัย เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมากๆเลย มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มโปรแกรมอะไรก็ตาม ควรปรึกษาคุณหมอหรือนักกายภาพบำบัดก่อนเสมอครับสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการ warm up อบอุ่นร่างกายก่อน และ cool down คลายกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ อย่าละเลยเด็ดขาด
ค่ะ
และหัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ ฟังเสียงร่างกายตัวเองครับ ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรเช่น หน้ามืด เวียนหัว เจ็บหน้าอก หายใจไม่ออก หรือปวดตามข้อผิดปกติ ต้องหยุดทันทีนะครับ
ค่ะ หยุดทันที
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มต้นช้าๆ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป อย่าหักโหม อย่าฝืนตัวเองเด็ดขาดครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องสุดท้ายค่ะ คือเรื่องความต่อเนื่อง ทำยังไงให้มีแรงจูงใจทำไปได้เรื่อยๆคะ เพราะหลายคนเริ่มแล้วก็อาจจะท้อเลิกไปกลางคัน
อันนี้เป็นความท้าทายจริง ๆ ครับ มันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวเนาะทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องสังคมรอบข้าง เรื่องจิตใจด้วย
ค่ะ
การหากิจกรรมที่เราทำและรู้สึกสนุก หรือการมีเพื่อน มีครอบครัวมาออกกำลังกายด้วยกัน หรือแค่คอยให้กำลังใจเนี่ย ช่วยได้เยอะมากครับ
การมีเพื่อนร่วมทางนี่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมว่าประโยชน์ทางด้านจิตใจก็เป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังมากนะครับ การออกกำลังกายมันช่วยลดซึมเศร้าได้ เพิ่มความมั่นใจทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง พอเรารู้สึกดีมันก็ยิ่งอยากทำต่อ เป็นวงจรที่ดีไปเรื่อยๆ ครับ
ค่ะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วการดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงในวัยสูงอายุเนี่ย ต้องอาศัยการผสมผสานกันนะคะ ทั้งการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านที่เหมาะสม การฝึกทรงตัว โภชนาการที่เน้นโปรตีนถูกหลัก ทั้งปริมาณและเวลา ควบคู่ไปกับความปลอดภัย แล้วก็การสร้างแรงจูงใจให้ทำต่อเนื่อง
ถูกต้องเลยครับ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อให้เรายังคงช่วยเหลือตัวเองได้ มีส่วนร่วมในชีวิตได้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความหมายจริงๆ
ค่ะ
อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับว่า วัยสูงอายุเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วงรอความเสื่อมถอยอย่างเดียว แต่เรายังสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองได้อยู่เสมอ ถ้าคิดแบบนี้ได้ ผมว่ามันจะเปิดมุมมองให้เราใช้ชีวิตในวัยนี้ ได้แบบมีพลังมากขึ้นเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ